สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟนะครับ ที่ปรึกษาการขาย RDD Car Center นะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับ นี่ปลดระวางแล้วนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนาอีกเช่นเคยนะครับ กับ แดดร้อนๆตอนเที่ยงนะครับนี่แต่ว่าออฟมีรถที่ต้องนำเสนอลูกค้านะครับ ต้องรีบเข้ามาถ่ายนะครับ เอาใจสายลุยนะครับ ที่มองหา รถกระบะแคป สี่คูณสี่ นะครับ นี่ราคา จับต้องได้นะครับ ราคาเล้าๆเลยนะครับ เอาแผ่นมาให้ดู คันนี้นะครับ ทะเบียน ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ เป็นรถ Toyota Revo นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อแคปนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ นะครับ เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ยังเป็นกระจังหน้าเงานะครับ นี่บันไดข้าง ล้อนี่พร้อมลุยอยู่แล้วนะครับ สี่คูณสี่ นะครับ มีแหลก ข้างบนเป็นสีส้มนะครับ ลูกค้าจะถอดไม่ถอดเราให้ไปอย่างนี้เลยนะครับ มันเป็นออปชันที่ลูกค้าควรจะได้อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าจะไปใช้งานเพิ่มเติม ก็จะเป็นในส่วน วางบันไดวางของนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็สอดได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ ตรงนี้เรา ไปให้ลูกค้าอยู่แล้ว ไม่มีการถอดออกอยู่ครับ นี่ ด้านหลังนะครับ มันจะเป็นแคลิบอยเดี๋ยวปึ๊บออกมาให้อ่ามุมกว้างนะครับ เป็นแคลิบอยนะครับ มีแหลกด้านบนนะครับแคปนะครับ นะครับ แต่ข้างในไม่มี ตัว ปูนะครับ แผ่นปูนะครับ ไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์ให้นะครับ มีแต่ตัวตัวแคลิบอยนะครับนี่ นะครับ อาจจะถูกใจสายที่ว่าลูกค้าต้องการเข้าป่าเข้าสวนบรรทุกใช้ สี่คูณสี่ นะครับ อ่า อันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ สีขาวนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงครับสำหรับเจ้า สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบหก นะครับ ด้านในนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ปุ่มปรับ สี่คูณสี่ นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีดนะครับ เบาะมันจะเป็นเบาะกำมะหยี่สี ออก น้ำตาลขุ่นนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ เลขไมล์นะครับคันนี้ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับเป็นเลขไมล์แท้ๆมีประวัติการเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะ maintenance ทุกระยะนะครับ เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ นะครับ ส่วนในด้านแคปนะครับนี่ ครับ กิบกิบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับก่อนที่จะสตาร์ทรถให้ลูกค้า ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ อึ๊บ นี่นะครับห้องเครื่องนะครับจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยน็อตไม่มีการถอดนะครับนี่ไม่มีการถอดทำสีนะครับตาโลโก้โตโยต้านะครับ นี่นะครับเป็นฝาแท้นะครับมีแผ่นกันความร้อนให้ก็คือรถของเราครับส่วนมากแล้วจะ เป็นรถที่ ไม่ได้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับแต่ว่ารับรองได้ว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอใหม่นะครับ ไม่มีทำสีนะครับน็อตเดิมๆนะครับ เดี๋ยวมาดูแก้มหน่อย นี่น็อตนะครับถ้ามีการถอดทำสีหรือว่าเคลมชิ้นส่วนนั้นนะครับ อ่ามันจะมีการถอด นะครับ อ่าแก้มไปนะครับแล้วก็ถ้ามีทำตรงเนี้ย มันจะใหม่ นะครับมันจะใหม่อันนี้มันคือเป็นสติกเกอร์นะครับร่องรอยเดิมนะครับมันจะรับกับบ่าตัวนี้นะครับถ้ามาแบบใสๆไม่มีสติกเกอร์นะครับตรงนี้อาจจะมีการทำสีมานะครับนี่ นะครับคานคานเดิมนะครับ นี่ ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับ น็อตเดิมครับ น็อตเดิมหมดนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ นะครับ เวลาส่งมอบลูกค้าเนี่ยออฟจะมีการเก็บงานนะครับตามใบเคลมที่ออกก่อนคือลูกค้าจองเรียบร้อยเนี่ยออฟเอา รถนะครับเปิดใบเคลมเลยนะครับส่วนไหนที่ต้อง อ่าทำให้ลูกค้าเราจัดการให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ ส่วนของห้องเครื่องเรามีการล้างนะครับทำความสะอาด ตอนนี้ ลูกค้าถ่ายรูปไปได้เลยเดี๋ยว ตอนลูกค้ารับรถอ่ะลูกค้าจะบอกเลยว่าคันเดียวกันหรือเปล่า นะครับเราจะทำความสะอาดภายในภายนอกซักเบาะนะครับ ก็คือล้างใหม่เอี่ยมเลยนะครับแต่เนี้ยเรา อ่าเป็นรถที่ยังไม่ได้ทำการ detailing เลยนะครับอ่าเพราะรถของเรามันค่อนข้างเยอะนะครับเราก็อาจจะเก็บรายละเอียดตอนส่งมอบนะครับแต่ว่าเราเรียวๆให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะครับนี่โชว์ความจริงใจไปเลยว่ารถเราเป็นแบบนี้นะลูกค้ามาดูแล้วสตาร์ทเครื่องเสียงเครื่องทำงานปกติช่วงล่างทำงานปกตินะครับช่วงล่างแห้งๆนะครับไม่มีเครื่องไม่มีน้ำมันซึมไม่มีอะไรนะครับ ภายในลูกค้าโอเคนะครับเราจัดการทำให้ตอนส่งมอบนะครับ แผ่นเพจนะครับอยู่ตรงปกตินะครับนี่รีเวทเป็นรีเวทเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทแล้วฟังเสียงเครื่องกันนะครับสำหรับ เจ้า สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ด หมื่น กว่าๆนะครับ นะครับต้องเหยียบคาร์ดหน่อยนะครับขาผมสั้นนะครับ เลยเหยียบไม่ถึงนะครับต้องเกรงหน่อยนะครับ นะครับ ระบบแอร์นะครับก็ทำงานปกติ นะครับด้านบนก็จะมีช่องเก็บ แว่นตาให้นะครับอันนี้จะเป็นพวกตัวเช็คระยะเนี่ยครับที่เขาไปเช็คระยะจากศูนย์ทุกครั้งนะครับเขาก็จะมีใบนี้ห้อยมาแต่จริงๆอ่ะออฟมีประวัติให้ลูกค้านะลูกค้าสนใจลูกค้า ต้องการนะครับเดี๋ยวผมจัดไฟล์ พี ดี เอฟ ในการเข้าศูนย์ให้นะครับ เราขอให้ ได้เพื่อลูกค้าอยู่แล้วนะครับจะได้อุ่นใจด้วยนี่ครับ โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่ นะครับ ตรงนี้เนี่ย ตรวจสอบได้เลยเม็ดอาร์คนะครับนี่ สามชั้นนะครับ ตรงนี้เราให้ลูกค้า ดูได้เลยตรวจสอบได้หมดเลยนะครับ เนี่ยน็อตเดิมๆนะครับ ฝั่งแคปนะครับ เดิมๆหมดเลยไม่มีการถอดไม่มีการแกะนะครับ ไปด้านหน้าหน่อยฟังเสียงเครื่องกันนิดนึง อันนี้ก็เป็นเสียงเครื่องนะครับเครื่องเดินปกตินะครับ แห้งๆนะครับ คือภายนอกเนี่ยหรืออ่าที่มันเปิดฝุ่นอ่ะบางทีลูกค้าอาจจะแบบ โอ้รถยังยังไม่นี่เลยแต่ว่ารับรองครับตอนที่ทำความสะอาดส่งมอบเนี่ยลูกค้าจะมองเลยว่า โอ้นี่มันคนละคันกันแน่นอนเอารถคันอื่นมามามาสับให้ฉันหรือเปล่านะครับ สวยครับ นี้ นะครับ ยางนะครับยางผมขอดูหน่อยนะ ยางเป็น ยางเขาใส่เป็นขอบสิบเจ็ดมานะครับสิบเจ็ด ปีสองพันยี่สิบสามนะครับโหดูดอก นะครับ นะครับแน่นๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับดอกแน่นๆเลย นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ คืออยากมานำเสนอเพราะว่าคันนี้ นะครับ อ่า รีโวขับสี่ ตัว สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้ออฟเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าหารถประเภทนี้ไว้ใช้งานนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อสด ชำระแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออฟออฟไม่มีแวตนะครับไม่มีแวตคุ้มมากนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียภาษีอ่าโทษครับไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ไม่ต้องไปเสียแวตนะครับเพิ่มเติมอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคารถสามเก้าเก้าลูกค้าก็ซื้อสามเก้าเก้ากับออฟได้เลยต่อรองได้นะครับแต่ว่าอาจจะ ได้นิดหน่อย นะครับเพราะว่า มันเป็นรถที่เราคัดมาแล้วนะครับว่าสมบูรณ์นะครับสำหรับปี สองพันสิบหก นะครับนี่ สี่คูณสี่ คันนี้นะครับ ยางเปลี่ยนมาแล้วนะครับภายในเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับ ลูกค้าหาไว้ใช้งานที่จะต้องไป เอ่อขึ้นเนินนะครับ ใช้ในแบบ สมบุกสมบันหน่อยนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับเอาแบบรถขับสองไปไม่ได้ครับคันนี้ ตอบโจทย์นะครับเพราะส่วนใหญ่ๆก็จะเจอเป็นสีสีเทาเนาะสีสีบอลเงินนะครับสีขาวส่วนมากจะน้อยนะครับ เนี่ยครับมีแหลกให้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะครับออฟย้ำอีกทีนะครับ สองจุดสี่ ปี สองพันสิบหก ขับสี่ นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะครับแต่ออฟแนะนำถ้าลูกค้าซื้อสดอ่ะมันมันคุ้มลูกค้านะครับแต่จัดไฟแนนซ์ออฟก็จัดให้ลูกค้าได้นะครับ จัดได้แน่นอนนะครับ เบอร์ช่องทางการติดต่อออฟเพื่อนัดมาดูรถนะครับหรือ สนใจจองออนไลน์นะครับ โทรหาออฟได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับ โทรมาเลย หรืออยากให้ส่งรูปส่งข้อมูลไปก่อนได้เช่นกัน หรืออยากมาเจอออฟนะครับ กับรถตัวเป็นเนี่ยคันจริงๆอ่ะโทรมาได้เลย เดี๋ยวเราจัดไปเผลอๆลูกค้า จองคันนี้จองคันอื่นอีกนะครับ เพราะเรามีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมาก นะครับ สำหรับวันนี้ฝากด้วยนะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สบายกระเป๋าจับต้องได้นะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวออฟลง ช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะครับ อยากได้แบบไหนจัดให้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ